มาจ้า อากาศร้อนมาก ก็เลยว่าจะทำนมชมพูให้นาวากิน อันนี้แก้วเราก็เอามาล้างเนาะ เหลือจากซื้อกาแฟกินเวลาเดินทางเนาะ เราก็ใส่เฮลูบอยนี่แหละ นมชมพูนะคะ เมนูง่ายๆ แก้ร้อนนะคะนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าหายร้อนเนี่ย เบาหวานจะขึ้นหรือเปล่า แต่เราทำเป็นหวานน้อยเอาเนาะ ไม่ต้องกินอะไรมาก อันนี้เมนูง่ายๆเลย นมชมพูเด็กกินได้ แล้วก็เด็กจะได้กินนมด้วย ปึ๊บ ใส่นมลงไป ปึ๊บ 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 นมชมพู อ่ะ คนนะจ๊ะ ง่ายๆ เอาเป็นหวานน้อยเนาะ ไม่ต้องทำหวานให้เด็กๆมาก แต่ว่ากินเพื่อความสดชื่น อากาศมันร้อนเนาะ ปึ๊บ เดี๋ยวชิมสิ อืม เดี๋ยวใส่น้ำแข็งแป๊บนึง เนี่ย น้ำแข็งทำเอง เอาเป็นรูปอะไร รูปอะไรให้นาวาดีนะ เดี๋ยวนะ ดูก่อน อ๋อ สตาร์ แล้วก็รูปอะไรอีก โอ้ มีรูปหัวใจด้วย รูปหัวใจ แล้วก็อะไรดีนะ อู้ดอกไม้ รูปดอกไม้ ชื่อ นี่ พอแล้ว ไม่ต้องกินเย็นมากนะคะ เดี๋ยวไม่สบาย มา มาเอาลูกเสร็จแล้วครับ นาวา โอ้ นมชมพู Say thank you ยัง
Thank you.
ไหนนาวาโชว์ดิ หมดยัง นมชมพูตัวเองน่ะ ไหนโชว์มาให้หมูดูซิ โอ้โห เรียบร้อย
<laughs>
อืม ดูการ์ตูนอยู่ห้องมันร้อน